บรรยากาศในร้านอาหารสุริยันจันทรานะคะ ขึ้นมาจากเรือแล้วค่ะ สวยมากมาย จะมากินอาหารที่ร้านข้างบนเนี่ยค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ สวยงาม ร้านอาหารสุริยันจันทราเขาดัดแปลงมาจากโรงสีข้าวเก่านะคะ อันนี้เขาก็ยังคงไว้ให้ดู เครื่องสีข้าวยุคโบราณค่ะ วันนี้เรามากินร้านอาหารที่ร้านอาหารสุริยันจันทรานะคะ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตรับเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มจะมีเป็นน้ำอัญชันมะนาวนะคะ ใบเตย มะตูม น้ำเปล่า น้ำโค้กค่ะ
เป็นอาหารที่ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาสวยมากนะคะ
น้องแก้มเอาน้ำอะไรลูก
เป็นอาหารไทยที่ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาโดยเฉพาะ ซึ่งสวยงามมากค่ะ
แก้มปวดท้องแน่ๆเลยกินแต่ละอย่างทั้งน้ำส้มทั้งมะนาว
ชอบอ่ะ
อันนี้ผักกับ หลนปูทรงเครื่องนะคะ อันนี้ม้าห่อ แล้วอันนี้คือกระทงทอง อันนี้ถุงทองนะคะ แล้วอันนี้ก็หมูสโรงนะคะ อันนี้ช่อม่วง แล้วอันนี้ก็คือห่อหมก ดอกบัว อันนี้คือ ไม่แน่ใจว่าผัดผักอะไร
อันนี้จะเป็นปูนิ่มผัดมณีนิลค่ะ
อ๋อ ปูนิ่มผัด อันนี้คือปูนิ่มผัดมณีนิลค่ะ อันนี้ แกงรันจวนหมูนะคะ เคยได้ยินแต่ชื่อยังไม่เคยกินงานนี้จะได้กินแล้วค่ะ อันนี้ยำปลาโบราณนะคะ เป็นปลากระพงค่ะ
น้องแก้วมา
อันนี้กุ้งทอดราดซอสมะขามนะคะ เป็นอาหารได้รางวัลมิชลินของสุริยันจันทรานะคะ
ข้าวเป็นทำข้าวได้เป็นบางที
ไข่เจียว แกงส้ม
ทำดียากกิน
แกงส้มแกทำไว้อีก
มีพ่อกินที่ไม่รู้ว่ากินแล้ว
เอามา
เนี่ย
อันไหน เออเอาตักมา ตักมาให้พ่อ
เนี่ยป้าอยากลอง ปูนิ่มผัดมณีนิล จะลองดูเป็นยังไง คืออะไร กระทงทอง
ต้องกินทุกอย่าง
กระทงทองอันนี้ถุงทองอันนั้นหมูสโรง
ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยเอา
อันนี้ช่อม่วง อันนี้ม้าห่อ
นี่มาห่อ
นี่ไงม้าห่อ
ถ้าเยอะมากนะ
ไม่ใช่
เหรอ
ม้าห่อ
มันเป็นของกินเล่นเหรอวะ
กินเล่นเนี่ยตรงกลางเนี่ยกินเล่นทั้งนั้นเลย
อืม อืม
กับข้าวอยู่นู่นกับอันนี้กับข้าว อันนี้คือของกินเล่น ยุคโบราณ
โคตรแครอท
ก็กินอย่างอื่นให้หมด อันนู้นอ่ะเก๋เอากลับบ้านไปแล้วกัน ปลากระพง ใส่ถุงกลับบ้านไป ปลากระพงยำกระพง เนาะเดี๋ยวกลับบ้านไป ไปกินที่บ้าน เพราะกินเราก็กินไม่หมดหรอก
เอาหลนปู
ฮะ เอาอะไรนะ
ไม่น่าจะ กินแล้ว
นี่ไง
พูดว่าไปงั้นเราไม่กิน
เนี่ยให้เก๋เอาไป <laughs> ดูสายหน้า
อืม
คืออะไร
หลนปู นั่นน่ะใส่ถุงเอากลับบ้านไปกินไม่หมดหรอก
ก็อร่อย
แล้วอันไหน
แต่ไม่ชอบเหรอ อาชอบเหรอ
อาเก๋
เนี่ย
อันนี้หน่วยกุ้งไส้นะ
เนี่ย
จากหัว
อ๋อ
ประมาณนั้น นี่เจ๊สับรถ
มาห่อ
แล้วมาชิมนี่เลยที่มันกินมันปึ๊บ
เอาไปจ้ะ
มาห่อนะ มันมีอะไรตักมาอ๋อมี
น่ายอน
เดี๋ยวคงว่าตามตึงโตไม่โตแล้ว
ต้องกินทุกอย่างต้องชิมทุกอย่างน้ำอะไรอ่ะ
ฮะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำมันกุ้งลูก
มันกุ้งสิลูก
หัวกุ้งไงมันมีมันอยู่
เส้นผมไปลงกินข้าวไปเลยเอาแป้งตักเอาไปก่อนที่ลูก
อืม ข้างนอกเป็นสับรสเออ
ทำให้ป้าชิมคำหนึ่งก่อนที่จะให้อาเก๋แบกกลับบ้าน
มันแรงนึงไงแว่นไม่อันกินผล
ไม่ซื้อกินตลอดป้าไม่ถึงว่าเลือเร็ว
ไม่ เล่นตักเร็ว
ไม่ถึงว่าถ้าเลือเร็วนะก็เรากินไม่เม็ดแหนนตัวนะ มันกินไม่หมดแน่นอน
ไอ้แว่นว่าอีกกินนิดผมมันแรงว่าใช่ทุ่งไงอะเก๋ไอ้แว่นไม่กินผล
ไม่ใช่หนู
ไม่
กินก้อนได้
คืออิ่มแล้วตอนนี้จะกินของกินเล่นแล้ว เนี่ยเอามาอย่างละอันเอาไหมเจ้า
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวก็ตั้มโตไม่โตเราว่ารสชาติมันรู้
อะไรแล้ว
ดอกบัวเนี่ย
คมคม พี่เคยลองแล้วตอนเด็กๆคมคม ฟาดฟาด
เหมือนฟักบัวมาคล้ายๆคล้ายๆฟักบัวไหม
แต่ถ้าดอกอันนั้นจืดๆไม่กลีบดอกจะจืดๆเขากินกับเมี่ยงได้กลีบบัวกินได้งั้นมันจะออกจืดๆฟาดนิดๆมันจะไม่ขมไหม
อืม
เขา เป็นความป๊อกเลย ตามตัวเอง
ขอกินผัก
คือเหมือนว่าเขามาเที่ยวแบบเนี้ยเขาก็หวัง
วันนี้ไม่รู้อะไรนี่ ไม่รู้อะไรไอ้เกมกินได้จังวันนี้
คอนเทนต์ทั้งนั้นแหละ
กินนี่ลูก
ต้องเละเช้ามันกินได้อยู่
เออกินได้เนี่ยดีแล้ว
ธรรมดามันคนกินแล้วไม่ใช่หมานะ
อย่าแซวลูกเวลาลูกกินได้อะ
กินได้ลูก
ไม่ใช่พอเขากินได้แล้วก็พูดอยู่นั่นแหละ
กินได้เถอะลูกเพราะว่าหนูอยู่กับพ่อหนูก็ไม่ให้กินหรอกแบบเนี้ย
คนเราอ่ะเราเด็กมันกินได้ก็ปล่อยให้มันกินเพราะเวลามันกินไม่ได้ก็บ่นมันอีก
ไม่ เป็นว่าที่มันอยู่ในเรือกิน
พอมันกินได้ก็พูดอีกแล้วตกลงจะเอายังไงกับมัน
อันนี้เหมือนเครื่องเคียงแหละ
เครื่องเคียงของไอ้นี่ไง
เครื่องเคียง
แต่เสียดาย
กินไปเถอะ
กินเล่นไง
หัวกุ้งกินไหม เอาไหมพ่อ
เพราะมันเป็นอาหารบางตัวอาหารนักมันอะ
อันเนี้ย
ก็ม่วง
สะ
ช่อม่วง ลำจีบเป็นดอกไม้
มันก็สไตล์เดียวกันเหมือนกับสาคูอ่ะ ไส้เดียวกัน
ก็ยังว่า ว่า
กินให้รู้รส
ใช่ แต่อันนี้มันเป็นสับปะรดไม่กล้ากินกลัวมันแสลง
พี่จู หาแว่นนั้น
ย่าทำอะไรอีก กินทุกอย่างสิลูก
เดี๋ยวมันเอาเองแหละ เออเดี๋ยวมันชิมเองเนี่ย
ไม่ใช่ว่าพ่อเซลไหมไม่กล้ากินเหรอ
ไอ้
อืม ไม่กลัวพ่อเซลใช่ไหม ไม่มีผลอะไรใช่ไหม
เออดีแล้วลูกไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องย่าน
อันนั้นไป
ขออนุญาตเก็บออกนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ฝากไปด้วยนะ
ได้ค่ะ
<laughs> ห่อหมกอร่อยมากลูกอันนี้อยู่อีกห่อนึง
เอาเดี๋ยวไม่กินเนี่ย
หัวกุ้งทุกห่อเลย
เหรอ
นะ
เดี๋ยวไม่กินเนี่ยเอา
อืมเคยกินห่อมันอ่ะ
หัวกุ้ง
ครับครับ
พี่ไม่กินห่อมันเลย
เจ๊ลองตักล้นใส่นี่มาให้ชิมแล้วค่ะ
เอาตักเองเลย
อาน้อยต้องตักที่มันเป็นเนื้อปูอ่ะอย่าไป
นะ
เอาเนื้อปูอย่าไปเอาปูเค็ม
เอา
เก๋ตักปูเค็มมันก็เค็มดิ ให้ตักเนื้อปูกิน
มันเป็นขาวๆอ่ะมันจะเป็นก้อนๆอย่างนั้น
ปูเค็มก็ปูดองไม่ปูหมัก ปูดองดองเกลือปูดองน้ำปลาอะไรพวกนี้
ชิมให้รู้รสชาติ
ไม่เอาแล้วค่ะอิ่ม
นั่นมันมีอะไรยกนี่
เนื้อ เนี่ยตาไม่ดีเลยเนี่ย
เนื้อปูมันขาวๆนั่น แต่ตักใส่สีดำๆแล้ว ที่ขาวๆคือเนื้อปู
มันเป็นดองปูใส่หมู
เออสีเนื้อ มันมีเนื้อปูอยู่ที่ขาวๆพี่ยังกินเจอแต่น้องไม่เจออ่ะ
ไม่เค็มหรอกเก๋เก๋ไปกินโดนอะไรมันบอกว่า
อันน่ะ อันเละมันไปตักปูเค็มมาแล้วมันบอกว่าทำไมเค็ม
ไม่ ไปตักแต่โดนกล้ามปู
โอ้ยกิน คุยไม่ไหวแล้ว
กินไป
อร่อยอร่อยก็กินนะลูก
กินไปอันไหนอร่อยกินน้องแก้มอันไหนกินได้กินโลด
อันไหนอร่อยไม่อร่อยนะ ใช่หนูก็ชอบ อันไข่ เนี่ยไข่ หน้าแหลม หน้าแหลมจะไม่รู้จะแหลมยังไง
นี่ม้าห่อใช่ไหม ลองม้าห่อนี่หน่อย
อันนี้อะไรวะ
กระทงทอง
กระทงทอง
เหมือนคัพเค้กเลยอะ
เหมือนคัพเค้กใช่ไหม
จริงๆของมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะแต่ว่ารสชาติเขาน่ะ ใช่ป่ะรสชาติของเขาน่ะจะดูแตกต่างแต่จริงๆข้างในก็ แครอท ข้าวโพดแล้วมีหมูใช่ป่ะแล้วก็ห่อ
อาหารไทยอะมันเน้นที่ปลานี่
อืม
เน้นความสวยงามไม่ใช่แค่รสชาติ ถ้าแค่รสชาติเนี่ยกินที่ไหนก็ได้ ถูกไหม แต่ที่นี่มันคือ มันอาหารตาด้วยอ่ะ
สวย
ไม่ใช่แค่อร่อย
สวยจนแบบบางทีเราไม่กล้ากินเนาะ
อันนี้อะไร
ถุงทอง
เหมือนกันเลยเก๋รสชาติคล้ายๆกัน
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
กินได้ทางนั้นเลยใช่ไหมไม่ต้องแก้ออกใช่ไหม
งอ
นึกถึงไอ้บุญนะวันนี้นะ
อืม
บุญกินน้องกินน้องเลยเนี่ย
ไอตัวนั้นมา รับรอง ไม่เหลือง ชอบขนม
เอออันนี้มันมีไส้มันคนละอย่างไงนี่อันนี้เป็นไส้กุ้ง อันนี้ไส้กุ้ง
อันนี้มันตัดเลี่ยนด้วยสับปะรด เขาตัดเลี่ยนด้วยสับปะรด
นั่งมองหน้ากัน จะนั่งมองหน้ากัน
ไม่ห่วงแก้มกินไปให้ใส่ถุงกลับบ้าน
หนูไม่เติมแล้ว
แน่ใจนะ
เติมไปเถอะ
เติมไหมลูกเติม
ก็เติมมาเลยค่ะ
เติมไปเถอะจะกินไม่
ไหมไม่เป็นไร
น้ำเหมือนเดิมของเขานั่นแหละ
กินก็เติมมาวางไว้เถอะ
ไอ้อะไรนะ อัญชันมะนาว
ไม่มันกลัวว่าพอเติมแล้วมาตั้งไว้แล้วมันกินต่อ
เติมไว้เถอะลูกไม่ใช่ยังไม่ไป
เพราะว่าเมื่อกี้ในเรือกี่แก้วนะสามแก้ว
แก้มลูกกินถุงทองยัง
กินไป
สองแก้วครึ่งค่ะ
กินถุงทองยัง กินดูอร่อย
อิ่มอ่ะ
ลองกินชิ้นหนึ่งอร่อย
อิ่ม
ลองสิลูกไม่ลอง
อิ่ม
แหวนลองแหวนลองทุกอย่างแล้ว
มันต้องลอง
เหลือช่อม่วงเนี่ย สักอัน
มันจะเป็นคล้ายๆกับนึ่งก็ไม่มันเป็นขนมแต่ว่า มัน
ไปไหนไหนไหน
เป็นสาคู
ไหนไหนไหน
นั่นไง แกงอะไรแล้วนะเมื่อกี้
แกงรันจวนต้องกิน
รันจวน
เออมากินหน่อยนะแกงจนรสชาติแบบนี้เดี๋ยวได้ไม่เคยกิน
กับข้าวแกงรันจวน
อันนี้จัดจ้านอร่อย
แกง รันจวนหมู
แต่แหวน เนี่ยยังไม่ได้กินแกงรันจวนเหมือนกัน
ยังรู้รสชาติไหมนี่
เนี่ยอร่อย อาชอบรสชาติมันจัดจ้านมันไม่เลี่ยน ก็เลยชอบ มันจะเหมือนกับมีกลิ่นมีกะปิแล้วก็มีมะขามใส่เข้าไปด้วย รสชาติ
ทำไมแต่ละโต๊ะเมนูไม่เหมือนกัน
ไง
มันใช่น้ำต้มข้าม
ใช่ แกงออกเปรี้ยวๆหน่อย
อืม มันกินน้ำพริก นะ มันกินน้ำพริกใส่น้ำมาม่า
ฮะน้ำ
น้ำพริกด้วยน้ำมา
พริกใส่น้ำมาม่า
ใส่น้ำเยอะ
ใส่น้ำมากๆไม่ใช่ใส่น้ำมาม่า พ่อพูดว่าใส่น้ำมากๆภาษาใต้ใส่น้ำมาก
คล้ายๆน้ำพริกกะปิอะแต่ใส่น้ำรสชาติ
ๆอืม
ๆในแก้มได้ยินใส่น้ำมาม่า
มันกินน้ำพริกเลยมันน้ำพริกนะไม่ใช่หมูลงไหม
เสียชื่อมดแก้มลูกหลานคนใต้ ใส่น้ำมาม่า
พูดอีสานได้ไหม
ไม่ได้
แต่ฟังออก
วางออกเพราะว่าแม่มันถ้าโมโหพูดอีสาน
ทั้งใต้ทั้งกลาง ผมก็ด่า
เออแม่มันว่าหมูขึ้นอีสานนั่นดิ
ก็เหมือนเราด่าพูดใต้ใช่ไหม มันพูดไม่ได้มันพูด เดี๋ยวทั้งใต้ทั้งอีสาน
อืม
มันได้เปรียบนะได้ทุกภาษาเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะบอกให้พ่อเขาสอนใต้อยู่เขาก็พูดแต่กลางกับลูก
ใช่
อ่าไม่เอาเร็วจังหวะไม่เอาเร็ว
พอ
น้ำ
เล่นบอกไม่หมดเลยที่มันไม่เอามันเพราะว่ามันว่าถ้ามาตั้งแขนมันก็กินไง
<laughs>
อืม
ก่อนไปต้องไปฉี่รอบนะที่บ้าน
เดี๋ยวก็ ส้วมมีก็ไปฉี่
ใช่ที่ฉี่เยอะแยะแหละมันฉี่ ปวดตรงไหนเดี๋ยวก็แวะให้
นี่ห้องน้ำช่วยไปนะ
ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวค่อยไปทิ้งท้าย
ไอ้แก้มไปเซลฟี่ในห้องน้ำมาแล้วหนึ่งรูป
เก๊ พี่จะลองอันนั้น หมูสโลงยังไม่ได้กิน
เอาหมดเลยเหรอ
โน่อันเดียว เริ่มอิ่มแล้วเหมือนกันแหละ
ว่างในจานนะ
กระทงทองหนึ่งอัน ไหนๆกินแล้วต้องชิมให้หมด
จะได้ต้อง
จะได้รู้ว่ารสชาติเป็นโอ้โหมันตัก เทเททั้ง <laughs> เทกระจาด
ตักตึงเก๋
มันเทกระจาดกระทงทอง โอ้ยพอพออันเดียวพอ
ทำเหมือนกัน แต่ที่มันเป็นอาหารเหนือไทยที่อาหารไทยอะ
ไอ้
ไม่ได้อะไรอาหารว่างก็เลย รสชาตินะ
เพื่อนไปเที่ยวที่เวียดนาม
หรือว่าไม่ใช่เป็นเพราะเราไม่จุดปากในหมอเว้นไหม
ที่ชอบทานชอบมากที่สุดในบรรดา คือห่อหมก รสชาติโอเคห่อหมกเลือด
ไม่ถ้าในบรรดาเว้นก็คือไปกินลนปูในลายๆตีอากี ลนปูก็คือว่าของเขาอร่อยเลยนะ
นี่
อันเนี้ยแต่ว่าอากีไปกินดูที่มันไม่
อย่างคิดในนี้อย่างพวกเข้มมันเนี่ยไอ้ที่มันอยู่ในดองนั้น
แล้วใครก็ไม่กินน้ำ
ไม่ ไม่ใช่ดองปูอะมันทำหมูทับใช่ไหมแม่ได้กินยังอ่ะ
ไม่ได้กินเพราะมันไม่เอามันเอามัน
ดอง ดองเล็กๆนี่
ตรงแต่ที่อาเก๋หา ปูเป็นตอนๆไม่เจอแหวนเอาหมดเลยหรือเปล่า
เขาไม่กินเนื้อปูเขาไม่กินปูเค็ม
นี่ ไม่ ดองเล็กๆมันนั้นมันไม่ใช่ปูนะ
แต่ว่ามีหมูสับอยู่
มันใช้หมูทับไว้แต่กินเลยถึงเข้ม
ลืมตามนี้ใหม่สิ
เซตขนมไทยมาแล้วนะคะ
นั่นแหละจบ
ขนมไทยสวยๆ บุหลันดั้นเมฆ เสน่ห์จันทร์แล้วก็ฝอยทองรังไหม แต่อันนั้นลืมชื่อค่ะ ไม่รู้เรียกอะไร เมื่อกี้น้องเขาบอกแล้วแต่ลืม สวยมากมาย
ด้วย
วันนี้กินของหวานไปเยอะแล้ว
อืม อืม